ตาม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 ไปดูคุณยายค่ะ นี่นี่นี่
นี่เป็นยา
ให้เราเอามึง
คุณยายครับ
ยาย ยายเอายายายยายกินยานี่เด้อนี่
อันนี้ มันยาไปไหนวะ
เออเอา นี่เดี๋ยวยาเอายายนี่ยาเด้อ
อันนี้จะเป็นยา
เอานี่ของกินเอาเอาให้เรา
อันนี้จะเป็นขนมนะครับ
เอาให้ยายเอายายเอา อ๋ออ๋ออ๋อยายกินกินกินยาเด้อ
ครับผม ครับผมครับ
กินกินกินข้าวกินยาเด้อ มีมีเงิน มีเงินเศษให้เราบ่
นี่หกสิบบาท
หรือว่า เออ
นี่ล่ะ
น่ะ ถามว่าว่ายายได้กินข้าวยัง เพราะว่าเราเป็นคนพิการ อืมเพราะว่าเราเป็นคนพิการเนาะ
คุณยายได้กินข้าวยังครับ
ยายได้กินข้าวยัง บ่ทันได้กิน
มันไม่ชื่อยาค่ะ
บ่ บ่มีเงินซื้อ
ชื่อยาค่ะ
ยาหยัง ฮะ
ยามันปวดหัว
หึ
มันปวดหัวอ๋อ
ยาปวดหัว บ่
อืม ยังไม่กันไข่ค่ะ
ไข้
อันนี้ก็อันนี้ให้แกก็ได้
ไข้ปวดหัว
ให้เนาะเนาะ
เดี๋ยวไปซื้อยาพาราในเซเว่นมาให้เลาก็หั้นเอาเงินใส่มือให้เลา เอาเงินให้ใส่มือให้เลาเลยก็ไปซื้อยาพารามาให้ปะ
ยาค่ะ
ยายไปซื้อยาเด้อ
แม่ขอให้กินเรื่องกินมันบาดแม่
ไปซื้อยาเด้อยาย
แม่ขอให้บาดนะคะ
จ้ะ <laughs>